เป็นช่องที่เสนอข่าวที่มาจากข้อเท็จจริงนะเท่าที่ผมประเมินเดานะ เสนอข้อเท็จจริงแล้วก็ในการวิเคราะห์อย่างมีหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้คือไม่ใช่เพื่อความขัดแย้งทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอะไรมันเป็นอะไรอันนั้นคือสิ่งสำคัญนะครับไม่ได้ทำเพื่อใครทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งก็ตรงกับอารมณ์ของผม นะครับแล้วก็กับ แนวทางการปฏิบัติของผมสืบต่อไปในวันข้างหน้านะผมคงยังพูดอะไรไม่มากไปในตรงนี้นะครับก็ขอให้เจริญเติบโตก้าวหน้า เป็นวันนี้เด็กก็อายุ2 ขวบใช่ไหมวันนี้เข้าขวบที่ 9ที่3แล้วไอ้ปีที่3แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นเด็กก็เริ่มจะเดินแล้วมั้ง คลานใช่ไหม ลืมแล้วจำไม่ได้แล้วลูก มีลูกมานานแล้ว นะโตหมดแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือกำลังลุกขึ้นนะ สมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะตั้งไข่ไหมตั้งไข่ฮะตั้งไข่วันนี้ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินสมัยก่อนใช่ไหมวันนี้ตั้งไข่แล้วก็ไม่ต้องล้มอย่าล้มเดินต่อไปโตขึ้นไปแล้วก้าวไปข้างหน้าพร้อมนำพาช่วยกันนำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โตมาทุกปี3 ปีแต่เวลาไปหาเสียงการเมืองบอกว่าประเทศชาติ นับวันจะแย่ลงเรื่อยๆ สวนทางไหมครับ ดำเป็นขาวเนี่ย นั่นคือการพยายามดิสเครดิตรัฐบาลเพื่อหวังผลทางการเมืองและคำถามกลับไปที่คุณเศรษฐาลำเอียงไหมครับ เป็นทัศนคติที่ลำเอียงไหมให้พูดแบบนี้นะแล้วดูถัดไปครับ ไม่ใช่เฉพาะบริษัทเดียวด้วยคุณเศรษฐาทวีสินแสนสิริตรงนี้กำไร 4,280 ล้าน นี่บริษัท SC Asset นะ ที่ตระกูลเชียร์วัฒน์ถือหุ้นอยู่กำไร 2,556 ล้านแล้วบริษัทอสังหาอื่นๆนะโอ้เยอะแยะเลยอะพฤกษากำไร 2,800 กว่าล้านคิวเฮาส์กำไร 2,300 กว่าล้านนะนี่แต่ละบริษัท LPM กำไรโนเบิลกำไรแต่ละบริษัทกำไร ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปีที่แล้วกำไรเยอะเลย แต่ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เข้าสู่การเมืองพยายามจะสื่อสารว่าบ้านเมืองมีแต่แย่ลงแย่นะบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยฉันแค่ให้ยืนมาโชว์เรียกแขกนะ ขายตัวอื่นขายไปห้ามขายอุ๊งอิ๊งเด็ดขาด แล้วข้างอุ๊งอิ๊งก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง อยู่ในข่าวมาตั้งแต่ต้นอยู่ในเรดาร์มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่จะได้เป็นนายกจริงหรือเปล่าทีนี้ต่อให้แลนด์สไลด์ต่อให้ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกจริงหรือเปล่าดูถัดไปทีนี้ครับ นะ ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามการเมืองไทย สิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณนะการให้ใครเป็นนายกเนี่ยลองไล่ดูนะฮะคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี นะแล้วหลังจากนั้น สมัครสุนทรเวช ไม่ใช่คนในวงวานว่านเครือชินวัตรแต่มาเป็นนายกโดยประกาศตัวเป็นนายกนอมินี และช่วงนั้นคุณทักษิณต้องการนายกที่มีภาพความจงรักภักดี คุณสมัครเข้าแก๊ป เป็นนายกแล้วคุณทักษิณก็กลับบ้านมากราบแผ่นดินจำได้ไหมแล้วไปสู้คดีที่รัชดาก่อนจะมีเรื่องถุงขนมแล้วก็หนีไปต่างประเทศ คุณสมัครโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นเก้าอี้ มีสัญญาใจว่าจะเลือกกลับมาใหม่แต่สุดท้ายแล้วไม่ สมชายวงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี อยู่ในวงวานว่านเครือชินวัตรนะ เพราะว่าเป็นสามีของน้องสาวของคุณทักษิณ ถัดมาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่คือนายกคนที่3ของตระกูลชินวัตร นะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทักษิณคิดเพื่อไทยทำยิ่งลักษณ์นายกจำได้ไหมแล้วก็ ถัดมาทีนี้ จะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐา จะเป็นใครนะ กลับไปดูตอนเลือกตั้งปี 62 เพื่อไทยส่งใครอยู่ในบัญชีนายกมา3ชื่อนะ คุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติสิทธิพัฒน์ คุณชัยเกษม สองคนนี้ ออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วนะไปสร้างอาณาจักรไปสร้างความฝันของตัวเองเพราะรู้แล้วว่าอยู่ก็ไปต่อไม่ได้ เพราะอะไรไม่มีความรู้เหรอ สองคนนี้ความรู้น้อยกว่าคุณตระกูลชินวัตรเหรอไม่ใช่ แต่เพราะไม่ใช่ DNA แล้วคุณเศรษฐาทวีสินล่ะนะดูครับ เวลาชั่งน้ำหนัก นะเวลาชั่งน้ำหนักคุณเศรษฐาจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าลำเอียงจริงๆทีนี้ แต่ไม่ใช่ลำเอียงโดยกฎหมายไทยโดยฝ่ายรัฐบาลแต่เป็นดุลพินิจของคนในบางตระกูล คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ทำไมต้องออกจากพรรคเพื่อไทยไป คุณอุ๊งอิ๊งมาทีหลังแต่กระโดดข้ามหัวขึ้นมาเลย นะจนคุณหญิงสุดารัตน์ถอดบทบาทไปเรื่อยนี่คือที่เราเคยนำเสนอไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะตั้งแต่คุณหญิงยังไม่ออกจากพรรคเพื่อไทย แล้วสุดท้ายผลก็ออกมาเพราะตาชั่งเอียง คุณอุ๊งอิ๊งมีความรู้มากกว่าคุณหญิงสุดารัตน์หรือเปล่าประสบการณ์เยอะกว่าหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ทำไมได้พาดชั้นขึ้นมา แล้วมาถึงกรณีของคุณเศรษฐาทวีสิน จะมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมได้ นี่คือสิ่งที่ต้องรอพิสูจน์นะสุดท้ายแล้ว ระบบการชั่งน้ำหนักจะเอียงอีกหรือ เพราะหน้าที่ประสบการณ์ความรู้ความสามารถการบริหารนะต่างๆนะคุณเศรษฐาเหนือกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเทียบไม่ติดเลยพูดตรงๆ แต่สุดท้ายแล้วจะให้ใครเป็นนายกท่านผู้ชมเดาได้ไหมล่ะถ้าเลือกสองคนนี้จริงนะแต่ไปดูสุดท้ายทีนี้นะ สุดท้ายแล้วจะเป็นสองคนนี้จริงหรือไม่นะถ้าไม่แลนสไลด์ จำได้ไหมในสมัยที่นำเสนอ3ชื่อพรรคเพื่อไทย สุดท้ายแล้วคุณทักษิณมีอีกพรรคหนึ่ง แล้วพรรคนั้นเสนอชื่อใคร คนนั้นน่ะจะเป็นนายกในมุมของคุณทักษิณแต่สุดท้าย บังเอิญเหิมเกริมเกินไปพรรคนั้นโดนยุบไป เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเลือดข้นกว่าน้ำยังใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าต้องรวมกับพรรคอื่นอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคอื่นอย่างลุงป้อมหรือเปล่าที่มาเป็นนายก แล้วก็รอช่วงเวลาที่บทเฉพาะกาลสวเสร็จสิ้นสุดก็โหวตง่ายๆในสภาให้ลูกตัวเองเป็นนายก โดยไม่ต้องเสี่ยงอะไรมากมาย แล้วคุณทักษิณก็กลับบ้านโดยไม่ต้องติดคุกผ่านกระบวนการที่ยังอุบเอาไว้ตอนนี้ นี่คือเส้นทางและความเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปได้นะครับถ้าคุณเศรษฐายอมประกาศตัวเป็นนายกนอมินี พร้อมทำทุกอย่างเหมือนที่คุณสมัครสุนทรเวช แต่จำได้ไหมว่าบทสุดท้ายฉากสุดท้ายคุณสมัครเป็นอย่างไรใครหักหลังคุณสมัครสุน
เพื่อให้พวกเราได้เห็น ว่าถ้าจะใช้คำว่าหักหลังเนี่ย ต้องใช้กับกรณีท่านนายกทักษิณกับท่านนายกสมัคร ถ้าจะใช้คำว่าเนรคุณ ต้องใช้กับกรณีท่านนายกสมัครกับท่านนายกทักษิณ และผมก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหมดนะครับว่า เหตุการณ์วันที่ 12 กันยายน 2551 นี่แหละครับ วันโหวตท่านนายกสมัครครั้งที่2ที่ไม่มีการประชุม จากพฤติกรรมที่ท่านนายกทักษิณได้กระทำต่อท่านสมัครนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมและเพื่อนๆต้องมองท่านนายกทักษิณอีกมุมหนึ่ง พวกผมทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เคยทำงานแบบยอมตายถวายชีวิตให้กับท่านนายกทักษิณ แต่การที่ผมเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อท่านสมัครสุนทรเวชในวันที่ 12 กันยายนเนี่ย เป็นเรื่องที่ผม ยอมรับไม่ได้ เมื่อชนะเลือกตั้งแล้วเนี่ย ท่านนายกทักษิณทำอะไรกับพวกผมบ้าง เลือดเทียม หักหลัง ทรยศ เนรคุณ ถึงวันนี้ผมกราบฝากถามท่านนายกทักษิณว่า ใครหักใครกันแน่ครับทั้งหมดที่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับท่านนายกทักษิณ ผมกับเพื่อนๆเนี่ย ไม่อยากเห็นบ้านเมืองเสียหาย ผมไม่อยากเห็นบ้านเมือง ต้องพังพินาศไปเพราะคนคนเดียวอีก
นี่คือส่วน